โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Immortal Kingdom นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สอง ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็เลเวลร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรบ้างนะครับนะในช่วงเวลาที่เรา ห่างหายไปนะครับผม นี่มีแพ็กเกจเต็มไปหมดนะครับ เติมเงินครั้งแรกนะครับ อันนี้เรารับก่อน อันนี้เราเติมไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ก็ไว้ได้เป็นตัวตั๋วมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัว เรียกว่าฉายานะครับ นี่กดฉายาไปพลังขึ้นอีก สามพัน แล้ววันที่สามกดรับครับผม อันนี้คือแพ็กสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะทุกคน อันนี้ผมรับครบสามวันนะครับ ก็ได้พลังพลังลบที่ เก้าหมื่น นะครับ นี่ชุดชั้นเยี่ยมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยบอสโลกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเอาอุปกรณ์ชุดแดงนะครับ ตัวนี้เป็นบอสที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ตัวละครเราอยู่ที่เลเวลร้อยเท่านั้นนะ ไปครับผม ดูได้ว่าเราจะไหวหรือเปล่ากับบอสเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ด้วยการเติมไป สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็ดูเหมือนบอสจะลด โอ้โห ไม่ค่อยลดแล้วนะครับ นะ ไม่ ไม่ได้ลดไวเหมือนคลิปก่อนนะ คลิปก่อนนี่คือซุบซับซุบซับซุบซับนี่คือหายเลยนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ยังรัวอยู่นะ skill ไปดิน้อง ปล่อย skill ไปนะครับ เรามีผู้ช่วยช่วยตีอยู่นะครับ โอ้โห ใช้เวลาพอสมควรนะ แต่เลือดเราก็ไม่ลด
มาทำ quest หลักกันต่อเถอะ
นะครับ แล้วเขาให้กลับไปทำ quest หลักนะครับผม
รับตัวละคร
เดี๋ยวเรา
รีบ up level
รับ อีเอ็กซ์ พี ตรงนี้ก่อนนะครับ แดนรับตรงนี้นะครับ หัวนี้คือเราไม่ได้เข้ามาเล่นเกมเลยนะครับ เห็นไหมว่าจะมี อี เอ็กซ์ พี สะสมให้เราค่อนข้างเยอะมากนะครับ นี่กลับเข้ามานะครับ แล้วก็กดรับเข้าไป โอ้ อี เอ็กซ์ พี ห้าล้านแปดครับผม จากเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบทันที โคตรเดือดนะครับ หรือว่าเราจะท้าดวลแบบยับยับเลยไหมท้าดวลบอสโลกแบบให้ให้สุดเลยจนเราสู้ไม่ได้ไหม
ขอบคุณคุณมาก ฉันคือ
เดี๋ยวผมจะลองเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะไหวหรือเปล่า เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ รัวๆไปน้อง แตกพักนะครับ ยังไหวอยู่สบายๆนะครับ มีเสียงภาคที่ค่อนข้างเข้มขรึม รัวไปนะครับ น่าจะไม่ยากนะ เพราะดูแล้ว เลือดเราไม่ลดเลยนะครับ บอสนี่เลือดลดรัวๆนี่สวมใส่ อันนี้ผมได้ชุดขั้นสามมาแล้วนะครับ โหก็ได้พลังลบเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหมื่นนะ นี่คืออะไร รางวัลออนไลน์ นี่คืออะไรวะ อ๋อ รับรางวัลนะครับ นี่มีรับรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับ อธิษฐานฟรีหนึ่งครั้งนะครับ รับครับผม นี่ได้ชุดเกราะแดง อ๋อ ได้ชุดเกราะแดงจากการฆ่าบอสเมื่อกี้มาด้วย รับรัวๆครับ ต้องบอกว่าเพชรเราหมดแล้วนะตอนนี้ อ๋อ ถ้าซื้อแพ็คนี้ อันนี้เป็นแพ็คเก็บเลเวลนะครับ นี่เห็นป่ะ แพ็คเก็บเลเวลนะครับผม ถ้าใครซื้อแพ็คนี้ก็คือ อ่า ทุกๆ ห้าสิบเลเวลนะครับ หรือว่าตามที่เขากำหนดเราก็จะได้เป็นตัวเพชรเพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นตัว อ่า สุ่มจิตนักสู้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะ เดี๋ยวผมจะลองเติมแพ็คนี้แล้วกันนะครับ ห ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับผมก็ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วก็สามารถรับได้นะครับ พอเลเวลเราหนึ่งร้อยห้าสิบเราก็จะรับตรงนี้ได้อีกนะ แล้วก็ได้เป็นตัวตัวอัญเชิญบอสโลกด้วยนะครับ นะห้าแล้วก็เป็นตัวจิตวิญญาณ อันนี้ค่อนข้างคุ้มมากนะ ลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับหกร้อยกว่าบาท แล้วก็ได้ โอ้โห ตั๋วสุ่มแบบโคตรเยอะเลย แต่ว่าเราต้องเลเวลสี่ร้อยก่อนนะ เป็นแพ็คเติบโตนะครับผม เติมเงินครั้งแรกนะครับ นี่ เฮ้ย เราได้ เอส เอส อาร์ มาฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เป็นจิตนักสู้ องค์หญิงมารทะเล อ่า ตัวนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเติมครั้งแรกนะครับ เติมครั้งแรก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่เมื่อกี้ผมเติมไป หกร้อย กว่าใช่ป่ะ มันก็เลยได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็สัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ตัวนี้เราก็ได้เหมือนกัน เติมครั้งแรก ห้าร้อยสี่สิบเก้า แสดงว่าถ้าเราลงทุนครั้งเดียวเนี่ยนะครับ เป็นแพ็กเติบโตคือ หกร้อยสี่สิบเก้า บาท เราคือจะได้หมดเลยนะ ตั้งแต่อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ คือได้ครบเลยครับผม เออ ค่อนข้างคุ้มมากนะ อ่ะ งั้นเราไปทำ quest กันก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะปลดระดับที่มันสูงกว่านี้นะ อ่า เดี๋ยวเราท้าดวลนะครับผม อันนี้เป็น dungeon นะครับ dungeon เก็บเวลนะครับ เดี๋ยวเราท้าดวลเพื่อเอา EXP ก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับ ร้อยนะครับ EXP บวกเป็นล้าน EXP ขึ้นมาล้านหกนะครับ โห มันยิงเรา โห ยิง skill โคตรใหญ่นะ แต่เลือดเราไม่ลดเลย เพราะว่าเราโหดจัดนะครับ นี่เป็นไง ได้อีกล้านหก ไปด่านต่อไปเลยนะครับ ระหว่างที่เราโจมตีไปเราก็ดูแพ็กอื่นไปด้วยนะครับ โอ้ อันนี้โคตรเท่เลยว่ะ จิตนักสู้เหมือนกันเหรอ อันนี้จิตนักสู้นะครับ เป็น วิญญาณกระบี่เลือดมังกรซื้อได้ไหม เพชรไม่พอนะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมากดตัวอัญเชิญแล้วกันนะครับ เชิญสิบครั้ง ดูดิว่าเราจะได้ นี่ไงแรมาแล้วหนึ่งตัวนะ เป็น เอส เอส อาร์ นะ เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน
สาปแช่ง
เป็น อ๋อนี่ไม่ต้องซื้อแล้ว
ฉันรับไว้
เราได้มาแล้วนะครับ ตัวเมื่อกี้ที่เราอยากได้นะครับ อัญเชิญอีกครับผม ทีเด็ด มาอีกหนึ่งตัวครับผม ดวงดีจัดนะครับ ฟับเขาให้นะครับ อ๋อ เป็น อ่า เมาโย อันนี้ตัวนี้เราเคยได้แล้ว ขอเอาตัวอื่นเด้ที่มันเท่ๆอะเพื่อน โห รอบนี้เกลือครับ <laughs> รอบนี้เกลือ อ่ะ รับไว้ก่อนนะครับผม อันนี้แล้วกัน ไว้อัพเวล อ่า มาถึงยศนะครับ เดี๋ยวเราขออัพยศหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นผู้กล้าหนึ่งนะครับ เลื่อนขั้นเป็นยอดเยี่ยมหนึ่งนะครับ แล้วก็รับของรางวัล นี่ ตอนนี้พลังเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ขอดูพลังเราหน่อย อยู่ที่สี่แสนหกนะครับ พลังเราอยู่สี่แสนหก แต่มีไอเทมอีกมากมายนะครับ สารขัดเกลาขั้นสูงนะครับ เขาบอกว่าสารขัดเกลาสามารถสกัดอุปกรณ์ขั้นสูงใน interface อุปกรณ์สกัดนะ ขอลองใช้หน่อย เลเวลไม่ถึงนะครับ เลเวลสองร้อยหกสิบ แสดงว่า <laughs> ตัวละครเรานี่ยังเลเวลน้อยอยู่มากๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปเก็บเวลต่อก่อนแล้วกันนะครับ ทำ quest กันต่อ นะปีศาจส่วนใหญ่มอนที่เราสู้นี่จะเป็นพวก สัตว์หมดเลยนะเนี่ยเป็นสัตว์ เอส เอส อาร์ หมดเลยนะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างถึกนะ นะครับเป็น quest นะครับทดลองปลุกนะครับผมตอนนี้ก็มาสู้กับนางปีศาจกระแสน้ำนะครับ เลือดค่อนข้างเยอะมากนะจะเห็นว่าผมตีค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรนะครับแล้วก็มี item drop ด้วยนะครับผม แต่ก็ยังเป็น item ที่ไม่ใช่ item แดงนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองปลุกพลังหน่อยนะครับผม เป็น quest ปลุกพลังนะครับ
ยินดีด้วย
เดี๋ยวดูนี้ว่าอันนี้จะเป็นระบบอะไร
ปลุกพลังอาชีพสำเร็จ
นี่ปลุกพลังอาชีพนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกคลาสหนึ่งของ Assassin นะครับ ดูว่าจะเป็นคลาสอะไรนะครับได้รับพลังมาเรียบร้อยจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับแล้วจะได้ปลดอะไรบ้างนะปลุกพลังสำเร็จนะครับ จากนักฆ่าฝึกหัดนะครับกลายเป็นนักฆ่าขั้นต้นนะครับผมปลดล็อกฟังก์ชันตัว สัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ตราลบแล้วก็สลักนะครับผมแล้วก็ปลดล็อก skill มาอีกสี่ skill นะครับเป็น skill สายฟ้าจำแลง skill สักกระหายเลือดนะครับแล้วก็ถึงชีวิตพระเจ้าประทานหลุดพ้นนะครับแล้วก็น่าจะเป็น passive skill นะครับ skill ฟื้นฟูทุกๆสิบวิฟื้นฟู เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ บางอันคือสามารถใช้เพชรล็อกได้อะอย่างนี้นะครับเพชรล็อก นะครับคมแห่งวิชานะครับผมใช้เพื่อเรียนรู้ skill active คมแห่งวิชาอ่ะเดี๋ยวผมลองซื้อมานะครับเพราะว่ายังไงเพชรเรามีเยอะอยู่แล้วผมไล่ซื้อหมดเลยแล้วกันนะครับพวกนี้ อ่าไล่ซื้อ skill ให้หมดนะครับแล้วก็เรียน skill นะครับนี่เรียน skill ตัวนี้เป็น skill กระหายเลือดนะครับ ก็เป็น skill ใหม่นะครับทำให้ศัตรูเลือดไหลนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งนะครับนี่เรียนเข้าไปก็คือมันสามารถปลดได้คือคือเมื่อกี้เรา awake มาใช่ไหมครับมันก็จะสามารถเรียนรู้ skill พวกนี้ได้แล้วก็เราสามารถใช้เพชรผูกมัดเนี่ยไปซื้อ skill พวกนี้มาได้นะครับอันนี้เป็น skill พรสวรรค์นะครับแล้วก็จะมี skill active ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเรียน skill นี้นะครับผมนี่ คมแห่งวิชานะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับผมสายฟ้าจำแลง ที่เราได้ซื้อตัว skill เมื่อกี้มานะครับ มี dungeon ใหม่มาอีกนะครับผมเป็นโลกวิญญาณชั้นสอง ไป ต้องบังคับเอง เอาไม่ต้องนะครับ auto ได้เหมือนกันสบายแล้วกู แต่ผมขอไม่ auto แล้วกันนะ ขอเล่นเองดีกว่านะครับ เล่นเองก็มันอยู่นะครับโอ้ยทองเต็มเลย รัว เหมือน skill นี้ไม่ค่อยแรงเลยนะไอ้ skill damage เนี่ย skill แรก ผมว่า skill อื่นเข้าดีกว่าป่ะ มันตีธรรมดาจะแรงกว่าอีก เจอบอสแล้วดิ โลกวิญญาณขั้นสอง จะขนาดแสนเดียวหลบก่อนเพื่อนโอ้โหโดนไปหกร้อยนะครับ ก็ไม่ขนามือเรา
พายุสาย
บัฟ เรียบร้อยผ่านด้วยความรวดเร็ว อัปเกรดปีก อ่ะ อัปเกรดปีกครับผม อัพรัวๆครับ อัพรัวๆ สัตว์ขี่ อัพสัตว์ขี่ครับผม อัพรัวด้วยความเร็วนะครับ ใส่แฟชั่นให้มันหน่อย นี่ โคตรเท่ นี่เป็นไง สัตว์ขี่ผม
ฟัง
ม้านินมังกรนะดิ
เสียงลมและสาย
อัญเชิญซะหน่อยแล้วกัน โอ้ เกลือ อัญเชิญอีกที เออ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งทีว่ะ วันนี้ก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ เพราะยังได้ เอส เอส อาร์ มาอยู่ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ตัวใหม่หรือเปล่า เป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้ เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นการโจมตีระยะไกลด้วยนะ แจม
เปิดใช้งานอุปกรณ์เทพ รับคุณสมบัติและรูปลักษณ์อาวุธได้
อ่า เปิดอุปกรณ์ใหม่นะครับ เป็นระบบอุปกรณ์เทพ
คลิกเพื่อเปิดใช้งานอุปกรณ์คลิกเพื่อตีบวก
นี่ เปิดใช้งาน ตีบวกอุปกรณ์เทพ
ผ่านด่านแนวหลังกันต่อเถอะรีบอัพเลเวล
เรียบร้อย อัพรัวๆดิน้องชาย เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งอัพไหม เพราะว่ามันมีหลายอันเว้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยมันมีแบบโคตรเยอะครับ อันนี้ขั้นแรกนะครับ เลเวลสิบหก เอ่อ เราเก็บไว้ก่อนไหมโอ้ย แต่ปลดล็อก อ๋อ ต้องยังไงก็ต้องอัพว่ะ ข้ามไปนะครับ อัพไป เพราะว่าถ้าเราได้ถึงเลเวลสามสิบเอ็ด คือนี่นี่เราจะปลดล็อก skill พลังป้องกันบวกสามสิบห้า นะครับ อ๋อ เราถ้าเราจะอัพตัวพลังเทพเราต้องใช้จิต เงินจิตตำนานด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตรา critical ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่อง ห้า วิ cooldown หกสิบ วิ ออกเป็น passive skill นะครับ อ่ะ ถ้าเราอยากเวลไวให้ไปดูที่รายวันนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าแต่ละระบบมันได้อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น อ่า รางวัลพายุอย่างเงี้ยนะครับ คือ ตัวนี้ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ นะ ถ้าเป็นบอสพิเศษคือจะได้เป็นอุปกรณ์นะครับ สร้างปลักหักพังก็จะได้เป็นอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะเอาเป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วกัน ตรงนี้เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับผม จับคู่อย่างรวดเร็ว ดูดิ จับคู่สำเร็จ นี่เริ่มกิจกรรม อ่า ติดตามหัวหน้าไปนะครับ ตอนนี้คือลงเป็นแบบเป็นปาร์ตี้นะครับ
จงไปช่วยทหารอารักษ์คุ้มกันคริสตัลมายาเมืองตะวันออก
อ่า คริสตัลนะครับ คุ้มกันคริสตัลมายา ก็จะมีทั้งหมด สี่ คนนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะแค่ไหนนะครับ จากที่ผมได้ อ่า เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะ
คริสตัลที่นี่ถูกทำลายแล้ว รีบไปค้นวายุเร็วเข้า
อ่า
ไปหาเลโอนาร์โดและคิดหาทางดู
สำเร็จนะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี อีกแล้วอีก ห้า ล้านนะครับ คือคุยกับ เอ็น พี ซี ทีนึงก็ได้ ห้า ล้านทีนึงอะ
สถานการณ์
อ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จบนะครับหนึ่งรอบ ก็ได้มาเจ็ดเวลเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ ไปดันสิบครับ ขอสักสองร้อยวันนี้ อ่า ต้องเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงจะเล่นได้นะครับ
พลัง
งั้นเดี๋ยวเราต้องเข้ากิจกรรมนี้ก่อนแล้วกัน
สาปแช่ง
เมืองมารนะครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้พี สร้างทีมเมืองมารเข้าสู่เมืองมารทันทีเข้าไป เข้ามาสู่เมืองมารเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใช้น้ำยา
พายุทราย
อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับผม
กำลังมา แตกหัก
เพิ่มโบนัส บวกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ บวก อี เอ็กซ์ พี รัวๆ นี่นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้น่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะ ต้องดูเกรดด้วยนะครับ แล้วเราสามารถปล่อยออโต้ได้เลยนะ เพื่อนๆเราก็ช่วยตีอยู่นะครับ ยังไม่หมดนะครับ นี่เปิดจิต อ่า เปิดฟังก์ชันใหม่ด้วยนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย จิตรบนะครับ เออ เปิดฟังก์ชันใหม่จิตรบนะครับ คลิกเพื่อเปิดผนึกนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าการเปิดต้องใช้ อ่า ตัวระดับจิตวิญญาณมังกรระดับหนึ่งนะครับ ยังเปิดไม่ได้นะ ต้องไปหาจิต อ่า จิตวิญญาณมังกรก่อน อ๋อ ต้องลงตัวนี้นะ ลงไปท้าดวลนะครับ เลเวลสองร้อยถึงจะลงได้ ท้าดวลเพื่อเอาตัวจิตแห่งมังกรนะครับ เพื่อไปเปิดจิตลบ โอ้โห มีรูนนะครับ เปิดระบบรูนอีกนะครับ เลเวลสองร้อยนะ เปิดจิตลบไม่พอ เปิดระบบรูนอีก โอ้ มี เอ แอล เอส Tower ด้วยนะครับ ในแต่ละชั้นที่เราลงเนี่ยก็จะได้รูนมานะครับ เพื่อเอามาใส่ในตัวฟังก์ชันของรูนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมา เราเลเวลสองร้อย อันนี้คือตามเป้าแล้ว โอ้ ตรงนี้ได้ อี เอ็กซ์ พี โคตรเยอะเลยนะครับ เป็น เอส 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 นะครับ นี่เราได้ระดับ เอส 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 นะครับ จากเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ขึ้นมา สิบ เลเวล <laughs> โคตรเยอะ สำหรับเมืองมา อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้คือได้ อี เอ็กซ์ พี โคตรเยอะเลยนะ แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ จิตนักรบนะครับ นี่ รับแม่งหมดนะครับ อะไรมาเรารับหมด อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จบที่เลเวลสองร้อยสิบเอ็ด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อใหม่แล้วกันนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีอีกหลายระบบเลยนะครับ ก็คือระบบ อ่า เรื่องของรูนนะครับ แล้วก็ อ่า ระบบใหม่เนาะเมื่อกี้นะครับ เป็นระบบรูนกับจิตนักรบ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าลองมาต่อตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะท้าดวลบอสที่มันเลเวลสูงกว่านี้ด้วย เพราะว่าเราเลเวลสองร้อยละนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับผม ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ สำหรับเกม Immortal Kingdom นะครับผม
พลัง สาปแช่ง
โอเค มาแล้วครับเจอกันครับผม
ฉันรับไว้